สิ่งเหน,นี้เรียกว่าโลกล้อมหุ่นเซนหรือโลกล้อมขมรและแน่นขึ้นเรื่อยๆและอีกนานวันนานเท่าไหร่ข้ามปีไปเมื่อไหร่นะครับยากที่ตระก,กูลหุ่นจะอยู่ต่อไปได้แต่ที่แน่ตอนนี้นะครับโลกล้อมชายผู้หน้าสองเวท สวัสดีครับพบกับผมเทศักเจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้เรื่องของราคาทองที่ร่วงกว่า1,200บาทของไทยนะครับก็คงจะเป็นประเด็น้อนๆนะซึ่งผมเคยเรียนไปแล้วว่าฟองสบู่กําลังจะแตกและมันก็แตกจริงๆนะครับและอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของข,องของมิ้น ไฟแค้นสุมอกคนเกาหลีเริ่มสงสัยคดีอินฟลูเอนเซอร์สาวและพิธีกรดังดับปริศนาในกัมพูชาททมกลางข่าวเหยื่อสแกมเมอร์ในขณะที่กัมพูชาเผชิญกับอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในนั้นรวมถึงเหตุลักพาตัวและกักขังผิดกฎหมายการตายอย่างเป็นปริศนาของอายองอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและพิธีกรทีวีซอเซวอนกำลังกลับมาถูกพินิจพิเคราะห์อ,อีกครั้งโดยประชาชนชาวเกาหลีใต้ ตามรายงานของ Korea Times อายองคอนเทนต์ครีเอเตอร์วัย33ปีเดินทางไปยังกัมพูชาพร้อมกับคนรู้จักในปี2023และถูกพบเป็นศพในอีก4วันต่อมาใกล้สถานที่ก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดกันดาลรอบนอกกลุ่มพนมเปญในตอนนั้นตำรวจท้องถิ่นจับกลุ่มคู่รักชาวจีนในวัย30เศรษฐซึ่งเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่อายองเข้ารักษาตัว ทางคู่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอเป็นโรคลมชักหลังฉีดแอนติบอดีและจู่ๆก็เสียชีวิตทำให้พวกเขาตื่นตระหนกและจัดการทำลายศพของเธออย่างไรก็ตามรายงานในเวลาต่อมาพบรอยถลอกและสัญญาณการถูกทำ้ายแร่างกายบนตัวของเธอตำรวจยังพบว่ากางเกงในของเธอถูกสวมกลับด้านเพิ่มความสงสัยเกี่ยวกับเตุล่วงละเมิดทางเพศแต่ทางพวกผู้ต้องสงสัยปฏิเสธ ทีมสืบสวนได้ทำการตรวจสอบว่าคลินิกแห่งนี้ได้รับอนุญาตจากทางการหรือไม่และมีการทำทุจริตต่อหน้าที่หรือความประมาทใดๆที่เกี่ยวข้องกับการตายของเธอหรือไม่โดนเช็คบินยาวเกาหลีใต้คมพลเมือง64คนกลับถึงโซลเตรียมเอาผิดเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ชาวเกาหลีใต้64คนที่ถูกควบคุมตัวในกัมพูชาในข้อหาพัวพันการหลอกลวงทางออนไลน์ได้เดินทางกลับถึงเกาหลีใต้แล้วในวันนี้18ตุลาคมและคาดว่าส่วนใหญ่จะถูกสอบสวนทางการสมขาวระบุว่าการนำตัวพลเมืองกลุ่มนี้กลับประเทศมีขึ้นหลังเหตุการณ์ฆาตกรรมนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตในกัมพูชาเมื่อเดือนสิงหาคม และมีส่วนเชื่อมโยงกับการหลอกลวงจ้างงานผู้ที่เดินทางกับบางคนสวมหมวกและหน้ากากอนามัยและถูกตำรวจควบคุมตัวหลังจากเดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติอินชอนในกรุงโซและดูเหมือนพวกเขาจะถูกใส่กุญแจมือด้วยทว่าถูกปิดบังด้วยผ้าโลกล้อมขเขมรเกาหลีใต้ถแถลง UN เจีนนานาชาติร่วมจัดก,การปัญหาการค้ามนุษย์ในกัมพูชา เกาหลีใต้เรียกร้องผ่านเวทีสหประชาชาติให้มีการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ครั้งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังพบว่ามีพลเมืองเกาหลีถูกบังคับให้ทำงานและก่ออาชญากรรมเพิ่มขึ้นอย่างมากตามแหล่งสแกมเมอร์ในกรัรมพูชาคิมซังจินรองเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำสหประชาชาติชี้แจงประเด็นนี้ข้ามการความกังวลของสาธารณชนเกี่ยวกับอาชญากรรมที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งรวมถึงการค้ามนุษย์การบังคับกักขังและการทำ้ายร่างกายซึ่งกระทำโดยกลุ่มหลอกลวงในกัมพูชาที่พุ่งเป้าไปยังพลเมืองเกาหลีใต้เสียงวิพา์วิจารณ์จากสาธารณชนได้ลุกลามขึ้นหลังมีการพบศพนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ศูนย์สแกมเมอร์บริเวณภูเขาพนมโบโกโในจังหวัดกัมปอดของกัมพูชาอายการบางปราเทศขอสารทากาประหารชีวิตอดีตนายกชี้หาสินา ระหว่างตัวจริงกำลังลี้ภัยอยู่ในอินเดีย AFP รายงานวันพฤหัส,สบดีที่16ตุลาคมอดีตนายกรัฐมนตรีบังลาเทศชีคหาซินาฝ่าฝืนคำสั่งสารทาก,กาให้เดินทางออกมาจากอินเดียที่ปัจจุบันกำลังลี้ภัยทางการเมืองหลังโดนประชาชนลุกขึ้นขับไล่เมื่อปีที่แล้วเพื่อเผชิญหน้าต่อข้อหา จากที่เธอออกคำสั่งสลายการประท้วงของนักศึกษาบังลาเทศอย่างป่าเถื่อนและมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากอ้างข้อมูลจากสหประชาชาติพบว่ามีชาวบังลาเทศสูงถึง1,400คนเสียชีวิตในการประทะระหว่างกรกฎาคมปี2024และสิงหาคมปี2024เหมือนถูกกดขี่ฝูงชนจำนวนมากชุมนุมใน50รัฐต่อต้านนโยบายแข่งร้าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ณการชุมชุมใช้ชื่อว่า No Kings แต่ทางพารครีพับลิกันเยื้อเย็นการประท้วงนี้ว่าเป็นการเดินขบวนเกลียดชังอเมริกาตั้งแต่นิวยอร์กและวอชิงตันไปจนถึงเมืองเล็กๆอย่างมิชิแกนและฟลอริดาบ้านหลังที่สองของทรัมป์พวกผู้ประท้วงในซีกตะวันออกของสหรัฐปิดฉากขึ้นก่อนที่กิจกรรมต่างๆในซีกตะวันตกจะมีกำหนดตามมาในภายหลังพวกผู้ชุมนุมวางแผนประท้วงจากชายัไปยังอีกชายฝั่งมากกว่า2,700จุด และแกนนำคาดหมายว่าจะมีผู้เข้าร่วมหลายล้านคนนี่คือสิ่งที่ประชาธิปไตยเป็นพวกผู้ประท้วงหลายพันคนร้องตะโกนระหว่างชุมนุมกันในวอชิงตันใกล้อุทยานเนเชแนลลมอร์ทรัม์จำเป็นต้องไปพวกผู้ประท้วงบางส่วนร้องตะโกนจำนวนมากโบกธงชาติอเมริกาซดเฮลเซเลนสกี้กลับบ้านมือเปล่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียเซเลนสกี้แห่งยูเครน ดูเหมือนจะออกจากที่ประชุมในทำเนียบขาวแบบมือเปล่าหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐบ่งชี้ว่าเขาไม่พร้อมจัดหาขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคให้แก่ยูเครนตามที่ต้องการเซเลนสกี้กล่าวหลังจากพูดคุยทวิภาคีว่าเขาและทรัมป์พูดคุยเกี่ยวกับขีปนาวุธพิสัยไกลด้วยความจริงใจแต่ตัดสินใจไม่ออกถ้อยแถลงใดๆในประเด็นนี้สืบเนื่องจากสหรัฐไม่ต้องการขยายความขณะเดียวกันตามหลังการประชุม ทรัมป์เขียนบนสื่อสังคมออนไลน์เรียกร้องเคียฟและมอสโกหยุดสิ่งที่ทั้งสองชาติทําอยู่และยุติสงครามออกอาการแบงกรันกัมพูชาร่ดรับประกัน p รินซ์แบง k หลังถูก US และ UK ความบาดเอี่ยวสแกมเมอร์ พวกเจ้าหน้าที่กำลังจับตายอย่างระมัดระวังและอยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนเพื่อรับประกันว่า Prince Bank ที่ถูกสหรัฐและกัมพูชาคว่ำบาตรดำเนินงานสอดคล้องกับจดหมายของกัมพูชาจากความพยายามเน้นย้ำของธนาคารแห่งชาติกัมพูชาหรือ NBC เมื่อวันเสาร์ที่18ตุลาคมถ้อยถลางของ NBC หรือธนาคารกลางกัมพูชาระบุว่ากำลังใช้ทุกมาตรการที่จำเป็นเพื่อรับประกันว่า ปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบัญชีของลูกค้าจะเป็นไปตามปกติโดยเฉพาะความปลอดภัยในเงินของลูกค้าในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลการธนาคารในกัมพูชาทั้ง NBC กล่าวว่าพวกเขาสังเกตเห็นในช่วง2วันที่ผ่านมาว่าบรรด,ดาลูกค้าของ Prince Bank และธนาคารอ,อื่นๆมีความกังวลเพิ่มมากขึ้นและแห่ถอนเงินกันท่าทางไม่ดี S&P ปรับลดเครดิตเรตติงฝรั่งเศสจากนี่สูงลิ่ว ความตึงเครียดทางการเมือง S&P Global ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือระยะยาวของฝรั่งเศสจาก AA- ลบและ AA บวกเตือนหนี้ที่เพิ่มขึ้นและความตึงเครียดทางการเมืองเสี่ยงกัดเซาะศักยภาพของรัฐบ,บาลในการปรับลดตัวเลขขาดดุลงบประมาณสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ S&P Global คาดหมายว่าหนี้ของฝรั่งเศสจะแตะระดับ121%ของ GDP ในปี2028 จากระดับ112%ของ GDP ในช่วงสิ้นปีที่แล้วประเทศแห่งนี้ประสบปัญหาในการควบคุมการใช้จ่ายเช่นเดียวกับจัดการกับความปั่นป่วนทางการเมืองโดยเมื่อเร็วนี้นายกรัฐมนตรีสบาสเตียนเลกอนูรอดพ้นจากการโหวตไม่ไว้วางใจในรัฐสภาสองรอบหลังตัดสินใจระงับแพ็กเกจปฏิรูปเบี้ยบำนาญอันเป็นที่ถกเถียง สื่อนอกตีข่าวไทยและสิงคโปร์นั่งไม่ติดหลัง US และ UK ล็อกเป้าสแกมเมอร์กัมพูชาความบาดปรินซ์กรุ๊ปของเฉินจื้อพวกเจ้าหน้าที่ในไทยและสิงคโปร์ต้องรุดตรวจสอบกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในเครือ Prince Group ของกัมพูชาหลังจากสหรัฐและสหราชอาณาจักรกำหนดมาตรการคว่มบาตประธานบริษัทดังกล่าวตามข้อกล่าวหาช่อโกงและฟอกเงิน ตามรายงานข่าวของ South China Morning Post South China Morning Post รายงานอ้างคำกล่าวของตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระบุว่าพวกเจ้าหน้าที่ของไทยจะทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สหรัฐในการตรวจสอบกระบวนการอายัดทรัพย์และการดำเนินคดีทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบริษัทโฮดิ้งกรุ๊ปรายงานข่าวระบุว่า ตำรวจสิงคโปร์ก็กำลังตรวจสอบคดีนี้เช่นกันและอยู่ระหว่างติดต่อประสานงานกับพวกเจ้าหน้าที่ในประเทศอื่นๆกองกำลังตำรวจสิงคโปร์ระบุในถ้อยถแถลงสรุปเมื่อวันเสาร์ที่18ตุลาคมที่ผ่านมาเรื่องของราคาทองคำก่อนนะครับราคาทองคำก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าราคาทองคำมันขึ้นลงผิดปกตินะครับ และมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าฟองสบู่แตกสุดท้ายก็ฟองสบู่ก็แตกเกิดขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆก,ก็เพราะว่าในสหรัฐอเมริกาเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าชัดดาวนะครับไม่มีการผ่านงประบาณให้กับทางรัฐบาลให้ดำเนินการโดยสภานะครับจึงส่งผลทําให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าชัดดาวนะครับสภาวาเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตกต่าอย่างต่อเนื่อง นการประกอบกับเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีการขึ้นอัตราดอกเบีย้ยแต่สิ่งที่ทําให้ราคาทองพุ่งขึ้นมาในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านั้น <c oughs> เกิดจากการเตรียมพร้อมในการทําสงครามในหลายพื้นที่และมีการส่งมอบอาวุธประกอบกับสหรัฐอเมริกาก็มีการขู่นะครับที่จะทําการโจมตีเวเนซุเอลาจึงส่งผลทําให้ราคาทองคําพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องพอสถานการณ์นิ่ง หยุดเฉยนะครับประกอบกับสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเรื่องของการขึ้นภาษีกับจีนนั้นนะครับร้อยเอร์เซอาจจะไม่สามารถจะทำได้ทองคำก็ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเปิดสัปดาห์ใหม่ขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก็บางคนก็เรียกนักวิเคราะห์ทองคำก็บอกว่าเป็นจุดพัก บางคนก็เป็นเรียกว่าเป็นการเททองนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อย่างไรก็าตามหลังจากนี้ไปทองก็จะขึ้นมาอีกพักหนึ่งแน่นอนนะสหรัฐอเมริกาต้องปั่นกระแสะเพื่อที่จะทําให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของการขายอาวุธคําพูดของชรัมจะเป็นปรากฏการณ์สำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงเ,ปเรื่องของคเม็นนะครับยังคงเป็นประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย นะครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลของเกาหลีใต้ก็จริงจังนะครับที่จะทำการกวาดล้างโฆษณาต่างๆที่หลอกทำงานผิดกฎหมายในเอเชียตะวันออกเสียงใต้นะครับประธานาทิบดีอีแจมยองนะครับของเกาหลีใต้ก็สั่งการให้ดาเนินการปราบปรามแก๊งที่มีการหลอกลวงจัดหางานออนไลน์นะครับผิดกฎหมาย ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยทันทีหลังจากความอื้อเฉาวเกี่ยวกับขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาตนะิแล้วก็อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่คนเกาหลีเริ่มสงสัยนะครับอินฟลูเอนเซอร์สาวนะครับแล้วก็พิธีกรชื่อดังเสียชีวิตในกัมพูชาท่ามกลางเหยือ่อสแกมเมอร์กำลังระบาดอย่างหนักขณะที่ขเขมรกำลังเผชิญกับอาชกรรม ที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีใต้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในนั้นก็รวมถึงเหตุลักพาตัวและการกักขังผิดกฎหมายการตายอย่างปริศนาของอายองอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและพิธีกรทีวีชื่อซอเซวอนนะครับกำลังกลับมาเป็นที่ถูกพินิจพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งโดยประชาชนชาวเกาหลีใต้นะครับโดยมีการรายงานของคายเรียรทม นะครับสื่อมวลชนของทางฝั่งของเกาหลีใต้นะครับซึ่งตอนนี้รันตีช่วยว่าการของทางเกาหลีใต้ก็ได้มีการเจรจากับคุนมาเน็ตแล้วก็มีการปล่อยตัวคนขมรน,นะครับขอไปฮะคนเกาหลีใต้กว่า50คนฮะคนเดินทางกลับประเทศหลังจากที่มีขบวนการนะฮะที่เรียกว่าเป็นแก๊งคอเซนเตอร์และมีขบวนการดังกล่าวเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่อยู่ในประเทศไทย ในส่วนเกาหลีใต้เนี่ยปรากฏว่าก็ถแถลง u n ูนานาชาตินะครับจัดการกับปัญหาการค้ามนุษย์ของเขมรด้วยในครับในส่วนของเกาหลีใต้ปรากฏว่าก็กโซบิกฮะก็ร้องผ่านเวทีสหประชาชาตินะครับให้มีการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาทางการค้าโดยเฉพาะการค้ามนุษย์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีพลเมืองเกาหลีถูกใช้งานและก่อชกรรมมากขึ้นตามหลังแก๊งสแกมเปอร์ในกัมพูชานะครับหลักนี้ก็เรียกว่าโลกล้อมขเขมรน,นะครับซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ประเทศในสหราชาอาณาจักรทั้งหมดนะครับกำลังคว่ำบาตในส่วนของขเขมรจีนเอง ก็หันมาจับมือกับประเทศไทยมากขึ้นหลังจากภาพลักษณ์ของเขมรกลายเป็นอาชกรนะครับที่ก่อเหตุไปทั่วโลกนะครับที่ผ่านมาบมย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมาเขมรร่วมกับชายผู้น่าสังเวชโดยตระกูลหุ่นนะครับได้ใช้หลักที่เรียกว่าโลกล้อมประเทศไทยนะครับในวันที่10ธันวาคมพุทธศักราช2557 51อนะครับตอนสมัยคุณอภิสิทธิเท์เบจชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีก่อสงครามกับประเทศไทยเอาคนเสื้อแดงไล่ล่าคุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะนะครับไล่ทําร้ายไล่ทําลายและก่อสงครามเกิดขึ้นและแย่งชิงเขาพระวิหารจากประเทศไทยไปโดยมีการฟ้องศาลโลกจากเหตุครั้งนั้นขเขมรไม่หยุดฮะก็มาก่อเหตุอีกครั้งในปี2558ร่วมมือกับชายผู้หน่าสังเวชประเทศไทย โดยเฉพาะเหล่าทัพก็วางกลยุทธ์ทางการเมืองการปก,กรองชั้นสูงนะครับโดยเดินหมากแรกที่ทำสำคัญนะครับคือให้ผู้ช่วยทูตทหารไปทำการเจรจากับทางฝั่งของจีนพอเริ่มทำการเจรจากับจีนปรากฏว่าเขมรหนีไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกาแบบเปิดเผยหลายครั้งนะครับและก็ทิ้งจีนสิ่งที่เกิดขึ้นและตามมานะครับก็ปรากฏว่าจีน ก็เชิญกษัตริย์ของทางฝั่งเขมรไปอยู่ในประเทศจีนอ้างว่าเป็นการรักษาตัวจากวันนั้นจนถึงวันนี้แล้วก็มอบให้ทางฮุนเซนเป็นผู้สเมเร็จราชการนะครับสิ่งที่ตามมานะครับก็โดนมีบอย่างหนักฮุนเซนก็เห็นท่าไม่ดีก็กระโดดกลับมายัางฝั่งจีนกราวนี้ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาฝั่งสหภาพยุโรปเครือข่ายนะครับ ของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดก็รุมกินโตคเมนโดยเฉพาะในฝั่งของเกาหลีใต้นะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสถานการณ์ทุกอย่างก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไทยก็ยังคงไม่เปิดชายแดนคเมนก็มีปัญหาฝั่งสหภาพยุโรปก็มีปัญหาการทางฝั่งคเมนปัญหารายงานที่ออกจากประเทศไทยกว่า1ล้านคนกลับไปได้รับทํางานแค่2 0 0 0 0 0คนที่เหลือตกงานนะครับ ตภาวะ่าเศรษฐกิจของขเขมรตกต่ำอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่าน,นี้เรียกว่าโลกล้อมหุ่นเซนหรือโลกล้อมขเขมรและแน่นขึ้นเรื่อยๆและอีกนานวันนานเท่าไหร่ข้ามปีไปเมื่อไหร่นะครับยากที่ตระก,กูลหุนจะอยู่ต่อไปได้แต่ที่แน่ตอนนี้นะครับโลกล้อมชายผู้น่าสงเวชชายผู้น่าสงเวทเข้าไปอยู่ในคุกแต่ก็ยังคงดิ้นไม่หยุดรอบต่อไปก็เป็นเรื่องโลก ล้อม,ขมเขมและจะแน่นขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ